จะได้แล้ว ขอเช็คเสียงสักครู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งาน Intel นะครับ เรียกว่ามีการเปิดตัวชิปประมวลผล Core Ultra เนี่ยอย่างเป็นทางการแล้ว แต่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เช็คสัญญาณก่อนว่าเสียงและก็ตัวภาพโอเคนะครับอ่า สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งโอเคมาแล้ว น่าจะโอเคเลยนะครับ กับการที่ สัญญาณภาพแล้วก็เสียงโอเค จะเริ่มกันแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ผมเอ็มโบนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่งาน Intel เปิดตัว Core Ultra นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นชิปประมวลผลรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่พลิกโฉมของวงการคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับ เอ็น พี ยู Neural Processing Unit ในตัวนะครับ On Chip ปกติแล้วเนี่ยเราใช้งาน เอ ไอ กันเนี่ยจะใช้บน On Cloud แต่ปัจจุบันนะครับเราเนี่ยจะมีการใช้งานแบบทั้ง On Chip แล้วก็ On Cloud เนี่ยกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ณ ตอนนี้หลายๆคนเชื่อว่าน่าจะใช้ เอ ไอ อยู่แล้ว Copilot นะครับ Midjourney Midjourney ChatGPT นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมาย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย device นะครับที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่มี เอ ไอ ในตัวเนี่ย ถ้าเราจะเลือกซื้อแล็ปท็อปตัวใหม่ก็ต้องเป็น Intel Core Ultra นะครับ วันนี้เองเนี่ยเขาเปิดตัว เรียกว่าอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีการนำ Notebook หลาย ๆ รุ่นเนี่ยมาโชว์ในงานกัน ซึ่งเขาจะมีการ โชว์แบบนี้ให้เพื่อน ๆ ได้เลือกชมกันเนี่ยที่งาน Commart อีกทีนึงนะครับ งาน Commart เนี่ยก็จะจัดขึ้นวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคมนี้ไบเทคบางนานะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึงนี่เองนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ๆ ผมก็ขอแนะนำเลยว่าควรจะมาพร้อมกับ เอ็น พี ยู ที่จะเป็นตัวเร่งนะครับ ในส่วนของการใช้งานด้าน เอ ไอ เออ เพราะว่า หลายๆคน ใช้งาน เอ ไอ อยู่แล้ว และอนาคตผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีโอกาสนะครับใช้งาน เอ ไอ แบบใกล้ตัวกว่านี้อีก เพราะว่าอะไร เพราะว่า Windows สิบสอง ที่กำลังจะมาเนี่ยก็จะเป็น โอ เอส ที่มาพร้อมความสามารถด้าน เอ ไอ จัดเต็มเลยนะครับ ผมพามาดูเครื่องคร่าวๆก่อนแล้วกันที่เขาเอามาโชว์ในงานนะครับ ตัวนี้เลย Acer Swift Go สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี สองจุดแปด เค ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็น เอ ไอ พี ซี ชิป Intel Core Ultra แล้วก็ได้ตัว Intel Evo Platform เนี่ย Edition นะครับ ในราคาที่ถูกและคุ้มมาก ๆ เลย สามหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้ Notebook ที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี บางเบา พกพาสะดวกแบตยาวนาน Swift Go สิบสี่ โอ แอล อี ดี ตัวนี้ใช่เลย แล้วก็มาห้องตัว Touchpad แบบใหม่ด้วยนะครับ ที่มีแบบ multifunction ตรงนี้นะอ่าอันนี้คร่าวๆก่อนเนาะ preview สั้นๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยน่ารักเหมือนกันกับ ASUS ZenBook Duo ถือว่าเป็น Notebook สาย Innovation นะครับ เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบ สอง หน้าจอด้วยกัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็น Notebook ที่เน้นใช้งานแบบสายนวัตกรรมนะครับ เพราะว่าได้หน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่ต่อกันแบบ สอง จอ เราจะใช้งานแบบ multi-mode ได้หลากหลายเลย คีย์บอร์ดจะแยก คีย์บอร์ดจะต่อ ใช้เป็น สอง จอแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวนี้ก็เป็น Intel Core Ultra แล้วก็เป็นตัว เก้า หนึ่งแปดห้า เอช นะครับ ตัว High Performance เลย แล้วก็มี Intel Evo Edition ด้วย ล้ำมาก ๆ บอกเลยว่าถ้าใครงบถึงนะ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบครบแล้วก็จบแน่นอน ณ ตอนนี้ที่เป็น Notebook สองหน้าจอ ที่ห้องขายแล้วตอนนี้ หกหมื่นห้าพัน ASUS ZenBook น่าจะเป็นเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ จริงๆมีอีกอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือตัว Yoga Lenovo Yoga ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าขายหรือยังนะ อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูกันต่อดีกว่า กับตัว เอช พี นะครับ ตัวนี้ Spectre X สามหกศูนย์ สี่ ก็ถือว่าเป็น Notebook แบบ ทู in วัน มาพร้อมกับตัวชิปเริ่มต้นเป็นตัว Core Ultra ห้า แล้วก็ตัว Core Ultra เจ็ด นะครับ มี Intel Evo Edition ด้วย ก็เป็น Notebook แบบ ทู in วัน มีปากกาในตัวดีไซน์แบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็หรูหรา ถือว่าเป็น Notebook ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ เอ ไอ พี ซี พกพาสะดวก จอสกรีน แล้วก็มีปากกาสามารถวาดรูปขีดเขียนได้นะครับ ดูดิดีไซน์เขานะครับ บางมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วก็จะมีภาษากับแบบของเขาเนี่ยที่ชัดเจนในการที่จะตัดที่มุมเป็นพอร์ต Thunderbolt สี่ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Notebook ในกลุ่ม High End Premium ราคาราวๆ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วแต่สเปค เพราะว่ามีตัวหลายสเปคด้วยกัน แต่ที่แน่คือจอเนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี ทัชสกรีนได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเนี่ยเป็นตัว Lenovo Yoga Pro เก้าสิบหก เฮ้ย ตัวนี้ผมเพิ่งเห็นนะว่าเขามาแล้ว ตัวนี้ถือว่าเป็น Notebook สาย Creator สเปคแรงเพราะว่าเป็นตัว Core Ultra เก้า การ์ดจอแยกเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ ด้วย สิบหก นิ้วนะครับ สองพัน สอง เค เรียกว่าถ้าใครเป็นสาย Creator แบบใช้งาน Premiere Pro ตัว Photoshop Lightroom นะครับ ต้องการ Notebook ที่จอใหญ่ สิบสี่ นิ้ว ดีไซน์พรีเมียม แล้วก็เรียกว่าได้ความเป็น Yoga Series จะเหนือชั้นกว่าที่เป็น IdeaPad Series นะครับ ในส่วนนี้บอกเลยว่า Yoga Pro เก้าสิบหก ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ยังไงเนี่ยคงต้องรอติดตามกันดูว่าจะราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะขายเมื่อไหร่นะครับ จุดเด่นก็คือจะเป็นหน้าจอ สามจุดสอง เค ซึ่ง สามจุดสอง เค เนี่ยคือ สามพันสองร้อย คูณสองพิกเซล ได้ความคมชัดที่มากกว่า แล้วก็เหมาะกับ resolution sizing สิบหก นิ้วนี้เลยนะครับ เฮ้ย ดีไซน์สวยมากอ้อมี เอส ดี card reader ตัวเต็มด้วย เอาว่าใครเป็นใช้งานกล้องใหญ่อยู่นะครับ ชอบแน่ๆ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ กับตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับ Prestige สิบสาม เอ ไอ Evo ตัวนี้ก็เป็น Notebook น้ำหนักเบาแค่หนึ่งกิโลกรัม แต่ว่ามีการ์ดจอ Intel Arc ตัวใหม่ไง ที่อยู่ในตัว Intel Core Ultra ฉะนั้นแล้วเนี่ย เล่นเกม ก็ลื่น เล่นเกมสามมิตินะครับ ออนไลน์นี่คือลื่นเลยทีเดียว ดีกว่า Notebook รุ่นก่อนเยอะมาก ๆ เลยนะครับ สเปคเนี่ยเป็นตัว Core Ultra เจ็ด นะครับ แล้วก็ได้ตัวหน้าจอเป็น สิบสามจุดสาม นิ้ว สองจุดแปด เค นะครับ โอ แอล อี ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ สูงสุดแล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ดีไซน์ก็คือแบบพรีเมียมแล้วก็เบามาก ๆ ถ้าใครแบบว่าโจทย์เราคือขอเบา ขอแรง ขอใหม่ ขอจอสวย ขอ Intel Evo ด้วย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะครับผม อ่า คราวนี้ผมพามาดูอีกนิดนึง ก็จริงๆจะมีในส่วนตัว เอ็ม เอส ไอ Claw นะ แต่ว่าคนแน่นมากเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ทาง Intel เขาเปิดตัวในงานนะครับ มีการเล่นคอนเสิร์ตกันด้วย ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น พี ซี ดี ไอ วาย กับ Intel เจ็ดสิบสี่ ซึ่งอนาคตหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่ พี ซี Desktop พี ซี ดี ไอ วาย จะได้เป็น ตัว เอ ไอ พี ซี ล่ะ บอกเลยว่าไม่นานเกินรอนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีแผนอยู่แล้ว ยังไงถ้าใครใช้งาน Desktop พี ซี ตอนนี้ใช้งาน On Cloud กันไปก่อน On Chip เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าตามมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ก็โดยรวม ประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมก่อนละกัน เรื่องนี้เริ่มมีดนตรีเสียงดังแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีการปาร์ตี้ด้วย เพราะว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะ เอาว่าใครนะครับสนใจในส่วนของตัวแล็ปท็อป Intel พี ซี Intel นะครับ แน่นอน Intel Core Ultra ไปที่งาน Commart กันได้นะครับ เขาเองเนี่ยจะมีการ demo โชว์เครื่องต่างๆด้วยกันนะครับ เรียกว่าเพื่อนๆเองเนี่ยสามารถไปลองจับของจริงกันดูก่อนได้ก่อนซื้อ จะเลือกรุ่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น สองหน้าจอจอเดียวมีหมดเลย จอจอ สิบสาม สิบสี่ สิบหก มีหมด นะครับ ฉะนั้นแล้ว เอาว่า Commart นี้ เจ็ดถึงสิบ มีนาคม เจอกันที่ไบเทคบางนา นะครับผม ก็ตอนนี้มีคอนเสิร์ตอยู่นะครับพี่ไอซ์ ศรัณยูนะครับผม เป็นเพลงสุดเรียกว่า ทุกคนเต้นกันได้นะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้พวกขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จากไว้กับ พี่ไอซ์ ศรัณยูแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ